อัศนีลังลังนาคนะครับ
ครับ
ได้สมัครบัตรกดเงินสดกับทางธนาคารกรุงไทยไว้หรือเปล่าครับ
มันขึ้นว่ากดใช่ไหมครับ
ใช่ครับคุณลูกค้า
กดเท่าไหร่อะครับ
เป็นจำนวนเงิน 98,500 บาทครับ และเมื่อมีรายละเอียดดังเช่นว่า วันที่ 22 สิงหาคมได้ยื่นเอกสารนะครับ
อ๋อ
ภายใต้หมายเลขบัตรประชาชน110ครับ33000นะครับ78536นะครับ
อืม
ครับผม หมายเลขบัตรโทรศัพท์หมายเลขเบอร์โทรศัพท์นะครับขออภัยครับ
ใช่เออแล้วคือไงอันนี้คือจะโทรมาแจ้งเก็บยอดเหรอครับ
084 อันนี้ไม่ได้แจ้งเก็บยอดครับ แต่ว่าโทรมาแจ้งเพื่อสอบถามคุณลูกค้านะครับ ว่าคุณลูกค้าได้มีการสมัครไว้จริงหรือเปล่าครับ เพราะว่ามันมีเอกสารข้อมูลรั่วไหลครับ แล้วมันมีการปลอมแปลงเอกสารกันขึ้นมาครับคุณลูกค้าภายใต้ชื่อคุณอัศนีนี่แหละครับ
อืม อืม อืมเอาแล้วรู้ได้ไงว่าปลอมแปลงอะก็ไปเปิดไว้เองอะ
ครับผมจึงอยากแนะนำเลยว่า อันนี้ไม่ พี่เปิดไว้เองใช่ไหมครับ
ใช่แต่ว่าไม่ได้กด 98,000นะกดไป890,000
อ่าใช่ 890,000
<chuckles> เออเมื่อกี้บอก98,000ป่ะแต่รู้สึกไปรูดมาเก้าแปดไปรูดมา890,000
ใช่ครับ
<laughs> วางไปแล้ว <laughs>